คนมาทำน้อยมากๆเลยค่ะน้องๆของก็ลดช้าด้วยกับมงกุฎผลไม้อันนี้นะคะแจก 1,000 ชิ้นวิธีการรับง่ายมากๆเลย เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับเล่นให้น้องๆดูนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้างซึ่ง quest ในการที่น้องๆนะคะจะมาเล่นของชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องเล่นอยู่ใน map เป็นเวลา 180 นาทีหรือ 3 ชั่วโมงนะคะและ quest ที่ 2 ก็คือน้องๆจะต้องปลดล็อกปืนสตรอเบอรี่ให้ได้ค่ะและ quest ที่ 3 ก็คือน้องๆจะต้องเปิดกล่องหรือสุ่มกล่อง 1 กล่องนั่นเองและสุดท้ายก็คือน้องๆก็จะต้องกดไลค์ให้กับเกมค่ะซึ่งการเล่นเนี่ยเขาจะให้เราโหวตนะคะน้องๆว่าเราจะเล่นมินิเกมอันไหนซึ่งพี่แป้งจะเล่นชิงธงค่ะซึ่งพอเราเล่นชิงธงนะคะน้องๆกดปุ่มสีเขียวทำการเริ่มเกมได้เลยเราก็แค่ยิงฝ่ายตรงข้ามค่ะน้องๆยิ่งยิงได้เยอะเราก็ได้เงินเยอะนะคะเงินมีส่วนสำคัญในการที่เราต้องเอาไปเปิดกล่องนั่นเองแล้วก็ชิงธงฝ่ายตรงข้ามมานะคะน้องๆนี่พอพี่แป้งเล่นเสร็จปั๊บเรียบร้อยนะคะก็จะได้เงินมา700เหรียญอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าอะไรมันต้องปลดล็อกยังไงตรงไหนบ้างค่ะซึ่งพอน้องๆเห็นใช่ไหมว่าพี่แป้งเล่นไป7นาทีแล้วตาหนึ่งนะคะจากนั้นเนี่ยปืนสตรอเบอรี่เนี่ยให้น้องๆกดสีแดงนะคะน้องๆจะเห็นว่าปืนสตรอเบอรี่จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ใช้ 15,000 เหรียญจากนั้นนะคะน้องๆจะต้องสุ่มกล่องนะคะซึ่งกล่องเนี่ยมาตรงปุ่มสีเหลืองค่ะน้องๆก็จะดูว่ามันมีกล่องอะไรบ้างที่น้องต้องสุ่มนั่นเองกล่องราคา 5,000 ค่ะรีบมาทำตอนนี้